สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการเข้าใช้งาน Google Classroom นะคะ อันดับแรกค่ะ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะคะ จากนั้นพิมพ์คำว่า classroom.google.com นะคะ กด Enter ค่ะ ระบบจะนำเรามาสู่หน้า Sign In นะคะ ให้เราใส่อีเมลได้เลยค่ะ จากนั้นกดคำว่า next นะคะ ใส่รหัสผ่านได้เลยค่ะ กดที่คำว่า next นะคะ จากนั้นระบบจะเชื่อมโยงเรามาหน้าชั้นเรียนนะคะ ถ้าหากอยากสร้างชั้นเรียนให้เรากดที่เครื่องหมายบวกนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วกดคำว่าสร้างชั้นเรียนนะคะ ระบบจะนำเรามาให้กรอกข้อมูลรายละเอียดนะคะ กรอกเสร็จแล้วกดที่คำว่าสร้างค่ะ รอสักครู่นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ชั้นเรียนออนไลน์แล้วค่ะ